วันนี้เรียกว่าสลับเบรกกันหน่อยนะคะ
ค่ะ
เพราะว่ากองนี้ค่ะ ละครกองผู้กองยอดรักเนี่ยนะคะพอแฟนๆละครช่อง3ค่ะรู้มาว่าพี่คิงสมจริงเนี่ยจะหยิบยกละครเรื่องนี้นำมารีเมคใหม่ซึ่งเรียกว่าเป็นครั้งที่7ที่ละครเรื่องนี้ถูกนำมาทำเป็นละครแล้วก็สร้างภาพยนตร์มาแล้วถึง2ครั้งด้วยกันเนี่ยนะคะโต๊ะข่าวบันเทิงวันนี้ก็เรียกว่าเอาใจแฟนๆละครทางช่อง3เลยทีเดียวนะคะตอนนี้ขณะนี้เนี่ยเขาก็กำลัง fitting เสื้อผ้ากันอยู่นะคะซึ่งคุณอาร์มธนภูมิเท้านอกค่ะก็อยู่ที่ private studio นะคะแล้วก็ผู้ที่มารับบทเป็นพลทหารพันน้ำสุพรรณนามสกุลของพลเนี่ยพันเนี่ยนะคะก็รับบทโดยเต๋อฉันทวิชช์ซึ่งพี่คิงเนี่ยนะคะบอกว่าใช้เวลาเกลี้ยกล่อมกว่าให้เขามารับบทนี้ได้ถึง2ปีเลยทีเดียวนะคะแล้วก็ผู้ที่จะมารับบทเป็นผู้กองสาวสวยเนี่ยนะคะก็คือคุณมาร์กี้นะคะไปติดตามกับคุณอาร์มธนภูมิค่ะ
คุณเพชรีคุณสายฝนครับตอนนี้ผมอยู่ที่ private studio นะครับกับบรรยากาศการ ฟิตติ้งละคร ผู้กองยอดรักนะครับนี่คืออีกหนึ่งบทประพันธ์อมตะของเมืองไทยนะครับจากปลายปากกาของคุณกาญจนานาคนันท์นะครับเขียนเรื่องนี้ไว้เมื่อไหร่ไม่มีปรากฏบอกนะครับแต่ถูกสร้างเป็นละครมามากถึง6ครั้งและเป็นภาพยนตร์มา2ครั้งแล้วนะครับครั้งนี้ค่าย Good Feeling โดยผู้จัดพี่คิงสมจริงศรีสุภาพนะครับนำมารีเมคอีกครั้งเป็นครั้งที่7แล้วนะครับเวอร์ชันนี้ได้หนุ่มเต๋อฉันทวิชช์นะครับมาร่วมงานละครเรื่องยาวกับทางช่อง3เป็นครั้งแรกประกบกับสาวมาร์กี้ราศีนะครับบรรยากาศการ fitting รวมถึงรายละเอียดความน่าสนใจของผู้กองยอดรักเวอร์ชันนี้จะเป็นอย่างไรนะครับเราจะไปพูดคุยกับผู้จัดรวมถึงพระเอกนางเอกของละครเรื่องนี้กันครับสวัสดีครับ ครับฮะ พี่คิงถามก่อนเลยครับทำไมถึงหยิบเอาผู้กองยอดรักกลับมารีเมคใหม่ในปีนี้ฮะ
ครับก็เป็นผู้กองยอดรักเวอร์ชั่นใหม่เวอร์ชั่นปีนี้นะครับ แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องความรักมากกว่าผู้กองยอดรักเป็นความรักที่เหมือนจะต่างชนชั้นระหว่างผู้กองกับพลทหารกับทหารเกณฑ์
เขียนมา40กว่าปีเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ไม่มีปัญหา
ไม่มีครับเพราะว่าจริงๆเราก็ปรับให้มันเข้ากับยุคสมัยปัจจุบันด้วยเพราะว่าโดยธีมความรักกับพี่ว่าเป็นอมตะอยู่แล้วแล้วยิ่งเป็นความรักต่างชนชั้นของนึกออกมา หมามองเครื่องบินเนาะ
เขาไปเครื่องบินใช่ไหมครับ
แน่นอนนอกจากความอมตะความน่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องของความรักที่มีอยู่แล้วในเรื่องนี้พระเอกนี่เป็นตัวเดินเรื่องที่สำคัญมากพันน้ำสุพรรณทำไมถึงอยากได้เต๋อมาเป็นพระเอกเรื่องนี้ครับพี่คิง
โอ้ยรอคอยเข้ามาแสนนานเลยครับวันนี้
กี่ปีครับกี่ปี
3 ปี
3 ปี ทำไมตกลงตัดสินใจยากอะไรขนาดนั้นครับเต๋อฮะ
คือจริงๆมันด้วยอะไรหลายๆอย่างครับคือพี่คิงก็เคยได้คุยกับพี่คิงว่าอยากร่วมงานกันมานานมากแล้วครับ 2-3 ปีแล้วครับแต่ว่าไม่เคยมีจังหวะเวลาที่แบบพอเหมาะพอเจาะก็พอดีอันนี้เหมือนได้ร่วมงานกับพี่คิงแล้วเป็นครั้งแรกด้วยของผมอะไรเงี้ยก็รู้สึกดีใจ
ด้วยไงเนาะใช
ต้องตัดผมด้วย
่
ค่ะ
เพราะฉะนั้นช่วงที่ถ่ายทำละครเรื่องนี้ไปรับงานหล่อๆอื่นๆไม่ได้เลยใช่ไหม
อ๋อต้องทุ่มเทให้ละครเรื่องนี้อยู่แล้วครับ
แต่ตัดผมไปก็หล่อเหมือนเดิมอยู่ดี
อุ้ยไมกี้น่ารักมาก
นี่เป็นการหยอดของการเจอกันครั้งแรกระหว่างพระเอกนางเอกใช่ไหม
ใช่ค่ะ ก่อนหน้านี้คือไม่เคยได้ทำงานที่เป็นแบบอย่างเงี้ยเป็นละครหรือเป็นหนังไม่เคยเลย นอกจากถ่ายแบบ แล้วก็ตามงานอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ครับ
ครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกที่จะได้ทำงานร่วมกันแบบยาวๆ
ทั้งสองคนทราบไหมว่าละครเรื่องนี้เป็นละครที่ได้รับความนิยมมากทำเมื่อไหร่ก็ดังทั้งนั้น
ค่ะก็ พอบอกคุณแม่ว่าได้เล่นเรื่องนี้แม่ก็บอกจริงเหรอดีใจแม่คือคนแรกที่แบบดีใจมากอะไรเงี้ยแล้วก็คือหนูไม่เคยดูค่ะต้องบอกก่อนว่าไม่เคยได้มีโอกาสได้ดูภาคอื่นๆค่ะก็เลย ยังไม่รู้ว่าเป็นยังไงแต่คุณแม่นี่คือเสียงสูงมาคนแรกเลยค่ะ
เป็นผู้กองด้วยมียศมีตำแหน่งด้วยเรื่องนี้
ค่ะก็เกรงๆหน่อยนะเป็นครั้งแรกที่ได้ใส่แบบยูนิฟอร์มอะไรแบบนี้ด้วยค่ะ
ครับ
ค่ะ
สำหรับเต๋อเอง พันน้ำสุพรรณอันนี้เห็นว่าต้องไปเรียนการพูดสำเนียงแบบชาวสุพรรณจริงๆเลยเหรอครับ
อืม
ใช่ครับต้องไปอยู่สุพรรณมา2 วันไปอยู่เพื่อไปฟังสำเนียงเขาอะไรอย่างเงี้ยครับให้มันแบบให้มันตรงกับให้มันใกล้เคียงความจริงที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็สนุกดีครับต้องพูดเหนือตลอด2
อ๋อ
วันเลย
มีเนอร์กลับไปติดใช้ที่บ้านบ้างไหมหลังจากไปร่ำเรียนมาแล้ว
มีครับที่บ้านเริ่มรำคาญแล้วเหมือนกัน <laughs> ที่บ้านเริ่มแบบเฮ้ยแล้วมันติดไงครับเวลาแบบพูดไปแล้วคนฟังบางทีมันติดไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เราก็ต้องแบบพยายามต้องพูดบ่อยๆจะได้ชินอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ค่ะ
ครับด้วยความที่เป็น
ค่ะ
comedy เต๋อเรื่องนี้สบายมากไหมฮะ
จริงๆมันก็ไม่ได้สบายมากหรอกนะครับแต่ว่าคือด้วยความที่เราเป็นคนตลกอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็คิดว่าน่าจะแบบเหมือนแบบ มีมุกมีอะไรมาปล่อยในระหว่างที่การถ่ายทำได้เยอะอะไรเงี้ยครับแต่ก็ทุกอย่างต้องทำการบ้านหมดครับเพราะว่าผมก็ไม่เคยเป็นทหารเกณฑ์อะไรอย่างงี้มาก่อนก็ต้องแบบลองดู
ครับพี่คิงวางแผนเรื่องนี้ยังไงครับเห็นว่าการจัดการเกี่ยวกับก่อนที่จะถ่ายทำก็ยากพอสมควรเพราะว่าต้องตัดต้องถ่ายทำตั้งแต่ยังไม่ตัดผม
ใช่ครับก็เดี๋ยวจะเริ่มถ่ายแล้วช่วงที่เขาผมยาว แล้วก็ช่วงเข้าค่ายนี่ก็คงต้องตัดผมครับ
ครับ
อันนี้ครับที่รอมา3 ปีรอเขาตัดผมเนี่ยครับ <laughs> กีนี่ก็บอกไว้นานแล้วครับ
ครับนี่คือภาพแรกที่เราได้เห็นกันนะครับสำหรับผู้กองยอดรักในเวอร์ชั่นของพี่คิงสมจริงศรีสุภาพนะครับสุดท้ายให้พระนางเชิญชวนติดตามการถ่ายทำรวมถึงละครเรื่องนี้หน่อยครับผู้กองยอดรัก
ค่ะก็ต้องฝากไว้ด้วยนะคะกี้ได้ดู list ตัวละครแล้วก็นักแสดงหลายๆคนเนี่ยต้องบอกว่าสนุกแน่นอนฮาแน่นอนค่ะประทับใจแน่นอนเนาะ
ครับ
ครับ ก็ผมเชื่อว่าเราจะได้ความสนุกสนานกลับไปแน่ๆนะครับก็อยากจะให้ติดตามกันนะครับเพราะว่าทุกคนก็ทำงานอย่างเต็มที่คิดว่าเตรียมมาปล่อยมุกกันนะคือทุกคนแบบเป็นคนแบบดูฮาอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับก็อยากให้แบบมาร่วมแบบหัวเราะกันแล้วก็แบบเหมือนลุ้นไปกับความรักของคู่นี้ด้วย
อืม ค่ะ ค่ะ
ครับผม 40 กว่าปีของอายุบทประพันธ์เรื่องนี้ไม่ใช่ปัญหานะครับความรักยังไงก็ยังคงเป็นความอมตะอยู่นะครับเพราะฉะนั้นแฟนๆละครช่อง3รอติดตามกันได้นะครับเรื่องนี้เห็นว่าพี่คิงใช้ผู้เขียนบทมากถึง5คนเลยทีเดียวในการระดมมุกต่างๆนะครับจะสนุกสนานแค่ไหนเดี๋ยวติดตามกันต่อไปสำหรับผู้กองยอดรักนะครับช่วงนี้กลับไปที่สตูดิโอนะครับคุณเพชรีคุณสายฝนครับ
ค่ะขอบคุณมากนะคะเพราะเรื่องนี้เนี่ยมุกตลกเนี่ยถือว่าสร้างสีสันให้กับละครเรื่องนี้มากทีเดียวนะคะ
ค่ะขอบคุณมากนะคะ ในทุกๆภาคที่ผ่านมานะคะแล้วก็คุณบ๊อบทูนหิรัญทรัพย์แล้วก็พี่ต่องสาวิตรีที่เคยเป็นภาค
ค่ะ ปีตอนนั้น 2531
31 ใช่ไหมคะจะกลับมาเป็นพ่อกับแม่ของนางเอกในภาคนี้ด้วยนะคะเดี๋ยวต้องรอติดตามกันนะคะไม่ว่าจะเป็นการถ่ายทำมุกตลกต่างๆที่หนุ่ม
นะคะ อืม ค่ะ
เต๋อบอกไว้แล้วว่าเตรียมจะมาปล่อยสดๆในกองให้ได้ชมกันแน่นอนนะคะ
ค่ะ เออ ค่ะแต่ว่าดูเคมีเต๋อกับมาร์กี้นี่ก็เข้ากันนะ
<laughs> น่าจะตลกนะน่าจะสนุกด้วยนะคะเรื่องนี้ผู้กองยอดรักค่ะ
ค่ะนะคะ